อิติปิโส ภะคะวา
จากผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย เยาวชนไทยก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย ในพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ โครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทภาคฤดูร้อน ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 41 โครงการบรรพชาสามเณรมัชฌิมธรรมทายาทรุ่นที่ 18 และโครงการบรรพชาสามเณรหน่อแก้วเปรียญธรรมรุ่นที่ 2 เมื่อวันศุกร์ที่ 12 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งพิธีกรรมได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าตรู่ โดยมีพิธีเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์และพิธีวันทาเจดีย์ซึ่งบังเกิดขึ้นท่ามกลางความปีติยินดีของพ่อแม่ผู้ปกครองและความเลื่อมใสศรัทธาของญาติโยมผู้มีบุญ
น้ำตาแม่ หลั่งจากใจแม่ริน เพียงแม่ได้ยินคำกล่าวอำลา ดวงใจ ของแม่จะบรรพชา ติดตามพระสัมมาไปสู่นิพพาน
พิธีขอขมาและมอบผ้าไตรแก่นาคธรรมทายาทเริ่มขึ้นในภาคสายภายในห้องแก้วสารพัดนึกสภาธรรมกายสากล
ปล่อย
ณ ช่วงเวลานั้นนาคธรรมทายาททุกๆคนได้กลั่นร้อยความมุ่งมั่นกล่าวคำขอขมาต่อพ่อแม่ผู้ปกครองและญาติโยมด้วยน้ำเสียงฉะฉานที่ยังคงชัดเจนในความทรงจำ ภาพของนาคธรรมทายาทที่กล่าวคำขอขมาก่อนเข้าพิธีบรรพชาเป็นสามเณรได้สร้างความอิ่มเอมใจให้กับพ่อแม่ผู้ปกครองทุกๆคน และก่อให้เกิดความภาคภูมิใจที่ได้เห็นลูกหลานของตนตัดสินใจบวชเรียนหมั่นเพียรศึกษาพระธรรมวินัยตั้งแต่ยังเยาว์วัยเพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับในการบวชมาพัฒนาชีวิตและนิสัยพร้อมสั่งสมความมีวินัยและฝึกฝนตนให้เป็นผู้มีคุณธรรม
ลูกมีบุญเก่า จึ เดินทางไปก่อน จงฟังคำสอนพระอุปัชฌาย์ ให้ลูกเป็น อายุพระศาสนา เป็นเนื้อนาบุญ แก่มนุษย์เทวา
เราเป็นชาวพุทธนะครับถ้าว่าลูกได้บวชนี่ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่สำหรับพ่อแม่แล้วนะครับ แต่สำหรับน้องปลื้มนี่ก็เขาก็บวชมาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่5แล้วซึ่งก็ทำให้เรารู้สึก ปลื้มใจทุกครั้งที่ได้มาบวชเขานะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นเด็กที่ว่า เด็กดีนะครับผมที่ว่าจะทุกครั้งเมื่อมีโอกาสที่เขาจะบวชเขาก็ คิดที่จะบวชเองโดยที่เราไม่ต้องขอร้องให้เขาบวชซึ่งก็ถือว่าเขาได้ ทำการตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่อันยิ่งใหญ่สำหรับชาวพุทธของเราที่ว่า เมื่อมีลูกชายบวชให้กับพ่อแม่เนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญสูงสุดที่พ่อแม่ ได้รับสำหรับลูกชายที่ทำให้กับพ่อแม่ครับ
ในพิธีบรรพชาเป็นสามเณรคำขอบรรพชาได้ดังขึ้นอีกวาระด้วยความภาคภูมิใจที่พระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์ เปรียญธรรม9ประโยคราชบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามราชวรวิหารได้เมตตามาเป็นพระอุปัชฌาย์ และการได้รับฟังโอวาทอันเป็นมงคลของพระอุปัชฌาย์ก็ได้ย้ำเตือนเป้าหมายในการบวชของธรรมทายาททุกคนให้กระจ่างชัด เมื่อพิธีคล้องอังสะดำเนินมาถึงธรรมทายาทก็ได้ตระหนักถึงคุณค่าของผ้าชุดสุดท้ายผ้ากาสาวพัสที่กำลังจะได้ห่มครองกาย
ทุกสัมสัตว์สุขสราญด้วยธรรม
นี่แหละคือชีวิตสมณะ ที่สละ กายใจน้อมถวาย แด่องค์พระสัมมา จวบจนกว่าชีพวายทุ่มทำงานถึงวัน สุดท้ายชนะ
ความภูมิใจก็คือเขาครั้งเนี้ยเขา ยินดีที่จะบวชให้พ่อกับแม่นะครับโดยความตั้งใจของเขาเองนะครับก็ปลื้มใจมากๆที่ เขายังอะไรมีพระธรรมมีธรรมะอยู่ในหัวใจนะครับมีพระพุทธศาสนาอยู่ในหัวใจครับก็ มีความสุขแล้วก็ปลื้มใจกับเขามากครับ
ปลื้มจนบรรยายไม่ถูกนะคะ เพราะว่าภาพบรรยากาศเก่าๆที่ก่อนบวชที่เขาจะมาบวชให้คุณแม่เนี่ยเพราะเขาตั้งใจบวช เราก็บอกว่าเขารักแม่เขาอยากบวชเอาบุญให้แม่นะ ระหว่างที่เขาเดินมา ภาพต่างๆตั้งแต่ลูกเข้าวัด มาฝึกตนมาอะไรที่เรามาเยี่ยมเขา มันก็จะผุดมาในใจทำ อธิบายไม่ถูก คือเราเห็นเขาทำให้เราขนาดนี้นะเรา มีความตั้งใจที่เราจะเป็นแม่ที่ดี ยิ่งยิ่งขึ้น
ภายหลังพิธีขอบรรพชาเป็นสามเณร นาคธรรมทายาทก็ได้ร่วมประกอบพิธีขอสรณคม ขอศีล และขอนิสัย เพื่อประกาศถึงเจตนาอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ในการบวชครั้งนี้
ไม่อาวรณ์เมื่อจรจากมา สร้างชีวิตให้มีคุณค่า แสวงหาแต่หนทางพระนิพพาน
อยากจะให้มีวันนี้เพราะว่าหนึ่งด้วยความรักเขานะคะ เพราะว่าก็คืออยากจะให้เขาได้บวชในร่มเงาของพระพุทธศาสนา เพราะเรารู้ว่าทางนี้เป็นเส้นทางลัดนะคะ แล้วก็ไม่ได้รักเขาแค่ชาติเดียว รักเขาในชาติหน้าด้วยนะคะ อยากจะให้เขาเนี่ย เดินในเส้นทางนี้แล้วก็ มีความสุขแล้วก็ใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่นได้ เป็นกัลยาณมิตรให้กับตัวเอง แล้วก็เพื่อนร่วม โลกนี้นะคะ วันนี้ก็ได้เห็นเขาบวชก็รู้สึกดีใจว่าอย่างน้อยก็เป็นการเริ่มต้นชีวิตในเส้นทางธรรมของเขานะคะ หวังว่าอันนี้ก็คงจะปลูกฝังให้เขารักในพระพุทธศาสนา แล้วก็รักในการบวชต่อไปในอนาคตค่ะ
เรามีโอกาสได้พาลูกๆมาบวชเรียนสามเณรเนี่ยให้เขามีธรรมะแล้วเชื่อใจไว้วางใจได้ว่าอนาคตเขาจะไม่ไป ในสู่ที่ทางที่ไม่ถูกไม่ชอบเนี่ยเราเนี้ยเราก็ปลื้มใจแล้วฮะเขามีธรรมะที่แบบติดตัวเขาไป
ความประทับใจในวันสำคัญยังไม่หมด เมื่อความปลื้มปิติได้ดำเนินอย่างต่อเนื่อง ในพิธีถวายบาตรแด่สามเณรธรรมทายาท ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากล
ใคร จะโชคดีเช่นดังตัวเราตั้งแต่ยังเยาว์ ได้บวชสร้างบารมี
เป็นเทือกเขา เหล่า
ปลื้มปิติ ยินดีทุกวินาทีที่ผ่านไป เราคือผู้มีบุญผู้ได้โอกาส เป็นบัณฑิต นักปราชญ์ตั้งแต่เยาว์วัย
ก่อนที่จะมาเนี่ย ลูกชายได้ส่งจดหมายไปหานะคะ ก็ปลื้มตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้วอะค่ะ คือในเนื้อความในจดหมายเนี่ย ไม่นึกว่าลูกชายอะ จะมีความคิดขนาดนี้ เพราะว่าตอนที่เขาอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาจะมองเป็นเด็กๆ แต่พออ่านเนื้อความในจดหมายเนี่ย อ่านได้สองบรรทัดก็หยุดร้องไห้ อ่านได้บรรทัดหนึ่งแล้วก็หยุดร้องไห้ เพราะว่า แล้วก็ที่ปลื้มที่สุดก็คำที่เขาบอกว่า เขาอยากจะปิดอบายให้ป๊า เขาอยากจะปิดอบายให้ป๊า เพราะว่าป๊าเขาสูบบุหรี่ ค่ะ แล้วก็เขาบอกว่า ถ้าเขาไม่ได้บวชครั้งนี้ ถ้าสมมุติว่าถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณแม่กับป๊าป๊าเนี่ยต้องจากเขาไปเนี่ย เขาก็คงจะรู้สึก เสียใจมาก เพราะฉะนั้นคือปลื้มตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว แล้วพอมาวันนี้ พอเจอหน้าเขาเนี่ย เนื้อความที่อ่านในจดหมายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงเยอะแล้วนะคะ แต่พอมาเจอหน้าจริงๆแล้วเนี่ย คือทุกคนร้องไห้ เขา นิ่งมาก น้ำตาก็หยด แต่นิ่งนิ่งเหมือนแบบ คือธรรมะแบบว่าอยู่ ในใจของเขาอ่ะ ยิ่งยืนยันให้คุณแม่รู้ว่า สิ่งที่เขาเขียนไปเนี่ย มันออกมาจากหัวใจของเขาอะค่ะ ถึงวันนี้เขาจะเป็นแค่เณรแต่มีความรู้สึกว่าลูกเหมือนเป็นพระแท้ คุณแม่กราบลูก ก้มกราบลูกลงไปเนี่ยมีความรู้สึกแบบ มั่นใจกราบพระจริงๆกราบพระแท้ค่ะ
และในพิธีอุปสมบทหมู่สามเณรธรรมทายาทโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทภาคฤดูร้อนระดับอุดมศึกษารุ่นที่ 41 คือช่วงเวลาอันทรงคุณค่าและเต็มเปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ เมื่อสามเณรธรรมทายาทได้ก้าวสู่ฐานะอันประเสริฐในเพศสมณะอย่างสมบูรณ์พร้อมสานต่อความมุ่งมั่นในการบวชให้สำเร็จผลต่อไป สิ่งที่พระธรรมทายาทและสามเณรธรรมทายาททุกรูปได้ฝึกปฏิบัติในโครงการอบรมทั้งที่ผ่านการอบรมมาแล้วและกำลังจะได้รับการฝึกอบรมในภายภาคหน้าย่อมยังประโยชน์ต่อผู้บวชทั้งยังสร้างคุณประโยชน์ต่อบุคคลสังคมและพระพุทธศาสนา ศรัทธาที่บังเกิดขึ้นจากการบรรพชาอุปสมบทและการได้ร่วมชื่นชมอนุโมทนาจะน้อมนำให้มหาชนรักหวงแหนในพระพุทธศาสนาและพร้อมทำหน้าที่ชาวพุทธที่แท้จริงคือการทำหน้าที่จรรโลงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองตลอดไป
อาชาในแห่งกองทัพธรรม